สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าทุกคน ไก่กำลังจะเข้าเมืองจ้าทุกคน มื้อนี้หิมะตก <laughs> กำลังจะเข้าเมือง เมื่อวานนี้ไปล้างรถอย่างดีพี่น้องเอ้ย หิมะตก พุ้นนะ มีแต่หิมะเด้เนี่ยจ้ะ กำลังจะเข้าเมือง เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศหิมะตกไปนำทางเนาะจ้ะพี่น้อง ไก่บ่ทันได้มีอันคลิปกินดอก บ่ทันได้ไปนั่น ไปซื้อของ <coughs> คิดอยากกินตำบักหุ่งแหมพี่น้อง มื้อนี้วันอังคาร บ่รู้ว่าของเขามาหยังในเมืองเนี่ย เดี๋ยวไปเมืองก่อน ถ้าของเขามาแล้วไก่ก็สิได้กินตำบักหุ่งพี่น้อง <laughs> ถ้าบ่มาก็สิแม่นมื้ออื่น เพราะปกติในเมืองที่ไก่อยู่เนี่ยของจะมาวันพุธ พามาชมบรรยากาศ แล้วเราเอาขยะลงไปทิ้ง พามาชมบรรยากาศ เดี๋ยวไก่สิกลับกล้องให้เบิ่ง หิมะตก ตกบ่หลายจ้ะ นี่ขนาดเพิ่งตกเด้เนี่ยจ้ะ เพิ่งตก รู้สึกว่าจะเป็นเมื่อคืนบ่ มื้อเช้านี่แหละโลด แม่นหยัง เอาอันขยะไปทิ้งซื่อๆ กับเมีย นี่แหละบรรยากาศอยู่ต่างประเทศพี่น้อง <coughs> ล้างรถเมื่อวานนี้ <laughs> หิมะตก กล้องอาจสิสั่นๆ แน่เด้อจ้ะ เพราะว่าถนนนั่นทางลูกรังเด้ ถนนขึ้นเขาบ้านไก่พี่น้อง แต่บ้านเฮาก็เอิ้นขี้หินแห่ <laughs> ไป สต็อปไปเลย โอ้ย กล้องก็จะสั่นๆ โอ้ย มึง ลำธารน้ำไหลจวกจวกพี่น้อง ตอนนี้เป็นน้ำแข็งแล้ว เป็นน้ำแข็งแล้ว Is.
Ja, det er is og snø med snø.
เมื่อวานนี่เป็นน้ำแข็ง ไก่บ่ได้จอดถ่าย แต่ว่าตอนนี้หิมะปกคลุมแล้ว รับชมนำเพลินๆ เด้อจ้า นี่ล่ะทางขึ้นเขาบ้านไก่พี่น้อง บ่ได้อยู่ ไม่ใช่คนในเมืองนะ <laughs> โอ้ย กล้องกะสั่น คนบนเขา ทางภูเขา หนาว -13 องศา บรรยากาศ อยู่ทั้งภูทั้งเขาพี่น้อง คนบนเขา <laughs> ไม่ใช่คนในเมือง หม่องอื่นเขาตกหลายแล้วเด้จ้ะ แต่ว่าเบิ่งน้ำแข็งปะปาลิสาดเลย โอ้ย พุ้นน่ะน้ำแข็งพี่น้อง น้ำแข็งได้เนี่ย ย้อยงามๆ อยู่น่ะจ้ะทุกคน พุ้นน่ะ มีแต่น้ำแข็งได้ หนาวบ่หนาว คิดเบิ่ง มีแต่น้ำแข็ง ติดสาด น่ะ น้ำแข็งเลยเนี่ยจ้ะ น้ำแข็งแบบว่าเป็นน้ำหมอก น้ำหยังไหลลงมาจากภูเขา เขาก็มาเกาะโตกันเป็นน้ำแข็ง ไป เดี๋ยวมาฮับลูกบ่ทัน พุ้นน่ะ มีแต่น้ำแข็ง ถนนทางบ้านไก่นี่ต้องเซียนขับรถเด้อพี่น้อง เพราะว่าถนนมันเป็นถนนแคบๆ เลนเดียว ต้องเซียน <laughs> ต้องหลบให้กันเด้ นี่ทางรถไฟเด้อจ้ะ นี่ทางรถไฟ เวลาน้องแม็กมา น้องแม็กก็สิมานี่แหละ แล้วก็รถไฟก็จะไปจอดอยู่สถานีรถไฟตรงข้ามซูเปอร์มาร์เก็ตบ้านย่า 2 กิโล 2 กิโลเมตรพอดี จากหน้าบ้านไก่ลงมาถนน ลงมาถนนใหญ่พี่น้อง ไก่อยู่เทิงเขา อยู่เทิงเขาเทิงดอย <laughs> อุ้ย ขุนเขา การผ่านจักหน่อยนี่งามๆ เลยจ้ะ ค่ะ อุ้ย มื่น สไลด์ ไอ บ่ทันได้พากันเซาไอเด้อจ้ะ คิดจะกินตำบักหุ่ง บางวันมื้อนี้ใกล้สิได้บักหุ่งบ่ <laughs> มาชมบรรยากาศ อุ้ย หนาว ใส่เสื้อหลายชั้นเลยเนี่ยจ้ะ ถ้าใส่อันนี้ไก่ก็บ่ได้ใส่ผ้าพันคออีก เพราะว่านั่งอยู่ในรถเนาะ เปิดแอร์ฮ้อน เปิดเครื่องทำความร้อนในรถ <coughs> แต่ว่าออกไปข้างนอกก็บ่ได้ย่างไกลเนาะ ก็ออกจากแค่หม่องจอดรถ ก็ย่างเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตโลด ก็เลยบ่ได้ใส่อิหยังมากมาย อันนี้เสื้อกันลมกันฝนเนี่ยพี่น้อง เพราะว่าหิมะตกแบบเนี้ย ถ้าแม่นตกถืกเฮา เฮาก็เป็นเปียกๆ อยู่เด้ เพราะว่าไก่บ่ทันได้เอาแบบเสื้ออย่างหนาตาช้างมาใส่ <laughs> มันร้อน เสื้อกันหนาวอยู่นี่หนักๆ เลยพี่น้อง เพราะว่ามันจะเป็นเสื้อกันหนาว กันหนาว กันลม กันฝน กันทุกอย่าง อยู่ประเทศหนาว บ่รู้ว่าปีนี้นะอุณหภูมิสิติดลบถึงเท่าใด แต่เขาว่าปีนี้บ่ค่อยหนาวดอก นี่ก็ 12 13 แล้ว เก็บบ้านย่า จุ๊บ ย่าลาวก็อยู่ชั้นบนพี่น้อง พู้นน่ะ ฟ้าขาวจันทร์พานเด้ ชมไปเรื่อยๆ ชมนำเพลินๆ โอ้ย พู้นน่ะ ไงง่อง บ่แม่นขี้ฝุ่นเด้จ้ะ ผงหิมะ ถนนเป็นน้ำแข็ง ต้องระวัง แต่ว่าอยู่นี่ก็ช่วงหน้านี้ก็คือล้อตะปูพี่น้อง ล้อรถใส่ตะปู ถ้าบ่ใส่บ่ได้อันตราย สภาพอากาศ <laughs> บ่คือบ้านเฮาเด้พี่น้อง ฮ้อนตลอดกาล ไปไสกะ โอ้ สบาย อยู่นี่ต้องปรับตัว ปรับตัวกับทุกฤดู <laughs> แต่ว่าก็สวยงามดีอยู่ แต่ว่าก็หนาว เฮาอยู่เฮาก็ชินคือว่าล่ะ เข้ามาในเมืองแล้วพี่น้อง รถเมล์น้อย รถเมล์น้อยนี่แล่นอ้อมในเมืองเลยเด้ รับทุกหม่อง แล่นหมดมื้อ เบิ่งถนน เนี่ยในเมืองเขาจะเอาเกลือ เอา เอาเกลือกับเอาทรายนี่หว่านตลอดเด้พี่น้อง ถ้าสมมติว่าหิมะตกหรือว่าถนนเป็นน้ำแข็งเนี่ย เขาก็จะเอาเกลือเอาทรายหว่านตลอด เพราะว่าถนนจะเฮ็ดให้บ่ให้ถนนมื่น แล้วบัดนี้น้ำแข็งละลาย ถ้าน้ำแข็งละลายก็เบิ่งสภาพถนนพี่น้อง คักกว่าขี้ตมบ้านเฮาพุ้นเด้ รถนี่ <laughs> รถนี่บ่ล้างนี่แนมบ่เห็นเด้จ้ะ หิมะสกปรก ถ้าเขาเอาเกลือเอาทรายหว่านน่ะ <coughs> น้ำแข็งก็จะละลาย หิมะก็จะละลายพี่น้อง แล้วก็จะกลายเป็นนี่ล่ะ ขี้โคลน สกปรกดำปี๋ๆ หน้านี่น่ะ หน้าหนาวเนี่ยจะล้างรถบ่อยกว่าหน้าร้อน ในเมืองนี่คือเขาจะแบบรถเกล็ดหิมะจะแล่นตลอดเด้ แถวบ้านไก่ยังถนนเป็นน้ำแข็งอยู่เด้ แต่ว่าแถวในเมืองนี่เขาต้องหว่านตั๊วพี่น้อง เขาต้องหว่านจั่งซี้ล่ะ เพราะว่าเวลาคนเดินหรือว่าปั่นจักรยานจั่งซี้ก็จะเฮ็ดให้เป็นอันตรายได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอยู่นอกเมืองคือไก่อยู่น่ะ จะบ่ค่อยมีคนปั่นจักรยานดอก ส่วนมากก็จะขับรถ ขับรถ อยู่นี่ก็จะมีเด็กน้อยไปโรงเรียน ก็จะมีคนปั่นจักรยาน ไปทำงาน อิหยังซี้นะ นี่แหละในเมือง แต่กี้ลูกชายไก่เฮ็ดงานร้านอาหารอยู่ในเมืองนี่แหละ เดี๋ยวนี้ลาวได้หม่องเฮ็ดงานใหม่ ลาวก็ย้ายไปอยู่หม่องใหม่ไกลกว่าเก่า แต่ว่าเวลาลาวมาลาวก็นั่งรถไฟมาพี่น้อง 3 ชั่วโมง มาหาแม่ กับป๊าป๊า กับน้อง กับน้องแมว นี่จะเป็นห้างใหญ่ที่ไก่มาประจำ ว่าประจำดอก ทุกวัน <laughs> ทุกวัน ห้างใหญ่ มีร้านขายยงขายยาอิหยังอยู่นี่หมด ข้างบนจะเป็นอพาร์ตเมนต์เด้อจ้ะ เป็นอพาร์ตเมนต์ ส่วนมากอพาร์ตเมนต์บนห้างจั่งซี้ ส่วนมากสิผู้เฒ่าอยู่พี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าสะดวกสบายกับหม่องหมอไก่ หม่องหมอไก่ก็อยู่นี่เด้ หมอประจำโตไก่อยู่ชั้น 4 ส่วนมากผู้เฒ่าเพิ่นสิมักเฒ่าแล้วเพิ่นสิมักซื้อคอนโด เพราะว่าหยังเวลาซื้อกับข้าวกับน้ำเพิ่นก็ลงมาซื้อกับข้าวชั้นล่าง หรือว่าหมอก็อยู่นี่ ร้านขายยาก็อยู่นี่ ร้านอาหารก็อยู่นี่ ซูเปอร์มาร์เก็ตก็อยู่ห้างนี่ อิหยังซี้นะ ห้างใหญ่ๆเด้อจ้ะ ห้างใหญ่ ทางพุ้นจะเป็นท่าเรือ เป็นท่าเรือ ท่าเรือที่น้องแม็กลูกชายก็เฮ็ดงานอยู่ช่วงก่อนน่ะ ตอนนี้ลาวย้ายไปหม่องใหม่แล้ว แต่กี้ลาวเฮ็ดงาน ลาวเรียน แล้วลาวก็ฝึกงาน ลาวก็เรียนอยู่นี่ล่ะ ในเมืองนี่แหละ ข้ามสะพานไปก็จะเป็นโรงหนัง จะมีสะพานข้ามพี่น้อง ข้ามไปก็จะเป็นโรงหนัง ร้านอาหาร ร้านกาแฟ โอ้ย ใกล้ฮอดแล้ว That is good. นี่ล่ะ เดี๋ยวไก่สิได้ลงไปซื้อของอยู่นี่ล่ะจ้ะทุกคน ไก่ต้องได้เดินเข้าไปเด้ เดี๋ยวไก่สิพาเข้าไป เบิ่งว่ามีหม่องจอดรถบ่ รถคันนี้ออกพอดี น้องแม็กเฮ็ดงานอยู่พู้นแต่กี้ ร้านอาหารติดทะเลฝั่งทางพุ้น มาหาปริ้งปริ้งได้ นี่ร้านของเล่น Har du plads?
Ja, det er jo her.
เออ ได้จอดหม่องนี้แล้วไก่ก็สิได้เดินเข้าไปจ้ะทุกคน
Men gidder du å ta av?
เฮ้ย เอาอันนี้ค้อมหัวกันพี่น้อง <laughs> หิมะตกใส่หัว ได้ย่างเข้าไปจั่งซี้ล่ะ ต้องเอานี่ค้อมหัว หิมะตกใส่หัว นี่ร้านที่ไก่มาประจำ เบิ่งสิมีของบ่ จะมีของไหม เอาปลาร้ากันพี่น้อง นี่ปลาร้ายี่ห้อนี่แซ่บ อันนี้พี่ใหม่ เอาไปผสมกันสามยี่ห้อพุ้นเด้ไก่ เปลืองเวลาเฮ็ดน้ำยาขนมจีน โอ้ย ของยังไม่มาเลย อันนี้เป็นบักกอก บักหุ่งเก่าพี่น้อง แต่ว่าก็สิได้เอาคือเก่าล่ะ เพื่อบ่ได้เข้ามาอีก มื้ออื่น มื้ออื่นน้องพอลิน่าเลิกเร็ว มื้ออื่นน้องพอลิน่าเลิกเที่ยง นี่ล่ะ นะ เป็นจั่งซี้ก็ต้องได้กิน ดีอยู่ที่ได้ อันนี้ก็เน่าก็หยังเริ่มนั่นแล้วพี่น้อง เบิ่งของเกลี้ยง ของในถาดไม่มีเลย ของมาพรุ่งนี้อีหลี โอ้ย มะนงมะนาวก็หมดพี่น้อง <laughs> ใกล้สิได้เข้ามาอยู่ มื้อวันพฤหัสวันศุกร์พู้นล่ะ แต่มื้ออื่นนี่คือสิบ่ได้เข้า เพราะว่าน้องพอลิน่าเลิกเร็ว เบิ่ง บักม่วงก็เป็นอันนี้หมดแล้วพี่น้อง กินบ่ได้ละ ไม่ได้อะไรเลย ได้มะละกอกับปลาร้า เดี๋ยวไก่ซื้อของกันเด้อจ้า คลิปนี้ไก่ก็ฝากไว้ส่ำนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ไก่แหน่เด้อพี่น้องเด้อ